สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีตัวพื้นๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรได้สะสมเอาไว้นะคะ ตัวนี้น้องชื่อชมพูอันดามันนะคะ เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรชอบมากนะคะ คือตั้งแต่แรกเห็นก็คือเอ่อชอบเลยนะคะ ก็คือตัวชมพูอันดามันนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เข้าไปหาข้อมูลนะสำหรับตัวชมพูอันดามันเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ ใบของเขาจะเป็นสีชมพูทั้งใบนะคะ แล้วก็ใบของเขาจะใหญ่มาก เป็นใบที่ใหญ่แล้วก็แบบเอ่อเขาใหญ่แล้วเขาก็งุ้มๆนิดนึงนะคะสำหรับชมพูอันดามันนะคะ ก็ใครที่ยังมีต้นเล็กๆอยู่นะคะ หรือว่าสั่งมาแล้วไม่มั่นใจนะคะ ก็ดูของมุมเกษตรไปพลางๆก่อนนะคะ เอาไปเป็นข้อมูลประกอบก็ดีนะคะ ของมุมเกษตรนะคะ เป็นไม้ที่มุมเกษตรสั่งเป็นหัวมามาเพาะนะคะ รู้สึกว่าชมพูอันดามันตอนนั้นสั่งมาหัวละยี่สิบนะคะ ก็ตอนนี้ถ้าใครที่ไปหานะคะ ราคาหลักสิบก็ยังมีอยู่สำหรับหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้ที่เขามีใบใหญ่แล้วเนี่ย ราคาก็จะอยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะคะ อย่างที่มุมเกษตรทำมาหลายๆคลิปก็คือ ตอนนี้เนี่ยพวกไม้พื้นๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับพวกบอนสีนะคะ ก็ต้นเล็กๆของเขานะคะ ก็จะยังไม่ไม่เป็นสีชมพูนะคะ ใบเล็กๆของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพื้นใบสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็มีกระดูกของเขาสีชมพูแดงๆนะคะ แล้วก็ เขาก็จะกระจายสีชมพูออกไปรอบๆตรงนี้เห็นไหม แล้วก็พอเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เขาก็จะมีจุดสีขาวๆกระจายทั่วใบนะ แล้วก็เมื่อเขาโตขึ้นแล้วก็เราเลี้ยงเขาดีๆ เขาโดนแดดเยอะๆนะคะ เขาจะกลายเป็นสีชมพูทั้งใบนะคะเนาะ ชมพูอันดามันนะคะ เนี่ยใบที่เขาเพิ่งออกใหม่นะคะ เขาก็จะมีเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีชมพูเขาจะสดสวยมากนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเขาเริ่มแก่เนี่ยสีชมพูเขาก็จะเริ่มเข้มขึ้น แล้วก็สีเขียวจะเริ่มจะจะเข้มขึ้นนะคะ ชมพูอันดามันนะคะอ่ะใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้นะคะสำหรับไม้พื้นๆพวกนี้เนี่ยสามารถหาซื้อใน Shopee Lazada หรือว่าใน Facebook มีขายนะคะ มุมเกษตรเองยังไม่มีขายนะคะสำหรับไม้ตระกูลบอนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีก็จะเอามาปล่อยที่เพจมุมเกษตรนะคะ ถ้าใครที่สนใจบอนสีหรือว่าไม้ประดับอื่นๆนะคะ ให้ไปกดติดตามช่องมุมเพจมุมเกษตรเอาไว้นะ ส่วนใครที่สนใจแคคตัสนะคะ ก็ไปติดตามช่องไปติดตามเพจ Happy Home Cactus นะคะ มุมเกษตรจะเอาทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมารวมในช่องนี้นะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งถ้าถ้าเกิดว่ามีเวลานะคะ ถึงจะแยกช่องนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็แต่ว่าเพจนี่มุมเกษตรจะแยกเพจอยู่แล้วนะคะสำหรับพวกไม้ประดับหรือว่าไม้อื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับแคคตัสเนี่ยอยู่ที่ที่เพจมุมเกษตรนะคะ ส่วนเพจส่วนไม้ที่เกี่ยวกับแคคตัสนะคะ ก็คือจะอยู่ที่เพจ Happy Home Cactus นะคะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของบอนต้นนี้แค่นี้ก่อนสำหรับชมพูอันดามันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับบอนสีตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้ ส่วนใครที่ มีคำถามนะคะก็สามารถที่จะเม้นสอบถามกันเข้ามาได้นะคะก่อนจะจากกันไปมาดูก้านของเขานิดหนึ่งนะคะสำหรับชมพูอันดามันนะคะ ก้านของชมพูอันดามันนะคะเขาจะออกเป็นสี สีม่วงนะคะม่วงออกเป็นม่วงเปลือกมังมังคุดนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะมือใหม่เนาะเลี้ยงง่ายนะคะทนต่อทุกสภาพอากาศแล้วก็สีเขาก็สวยโดดเด่นไม่ไม่เป็นรอง บอนต้นแพงๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของเขาแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ